ท่านโทรไป ว่า ปู่ปู่จืออยากคุยกับปู่ อ่าก็ถามท่านว่า มีธุระอะไรครับผมนี่อยากคุยธุระอะไร ปู่จือบอกว่าเตรียมบาตรเตรียมกฎ อ่ามาอยู่วัดปู่ใหญ่เราเลยเราได้เลยเพิ่นมา เอ้าพระอยู่นั่น ปู่จือก็ ปู่จือบอกว่า ปู่จือก็ลาออกเจ้าวาดจากเขาตองงอแล้วจะมาอยู่ไม่ใช่หรือ <coughs> ปู่ไม่ไปแล้ว อาอายุปู่เยอะแล้วแปดสิบสอง ให้หมู่คณะมาท่านว่างี้
ครับ
ไม่ไปไม่ได้หรือไม่ได้ เตรียมบาตรเตรียมกฎมาวันนี้คืนนี้เลยท่านว่า วันพรุ่งนี้ก็อธิษฐานเข้าพรรษาแล้ว พระอยู่นั่น ท่านมีอายุ ยี่สิบสามสิบพรรษาปู่ทำไมไม่ให้เขา ดูแล ไม่เอาไม่ถูกใจมาได้ไม่ต้องพูดมาก
อ๋อ
ท่านว่า สาเหตุก็ได้มา
สาเหตุที่
ที่ได้มาดูแล
มารักษาการเจ้าอาวาสที่นี่เพราะปู่จือโทรไปบอก
ปู่จือ
ปีปีหกหก
ปู่จือโทรบังคับ
โทรบังคับ <laughs> ก่อนก่อนเข้าพรรษาปีหกหกตอนนี้หกแปดก็สองปีพอดีแล้วใช่ไหมครับเนี่ยครับ
ปีนี้จะปีที่สาม
ปีที่สาม
พรรษาที่สามนั่นเอง
อ๋อนี่เข้าพรรษาที่สามแล้วหกแปดพอมาหกหกหกเจ็ดอ๋ออันนี้หกแปด
หกแปดเนี่ยเป็น อ่า หกแปด
ครับ อืมแล้วก็มีวัดไหนอีกครับที่ปู่ดูแล
วัดเวรุวัน
ครับวัดเวฬุวันนี่เป็นเจ้าวาดเหรอครับหรือ
วัดเวรุวันเนี่ยเป็นเจ้าวาด
ครับ
เป็นเจ้าคณะตำบล
อืมครับ
ดูแลในเขต ศรีสุขนี่ก็ ตำบลศรีสุข โยมเขาถวายที่ แล้วก็ไปสร้างโบสถ์แต่ปีสามเจ็ด
ศรีสุขนี่คือ
อยู่ในเขตปกครอง
อ๋อเป็นเป็นวัดขึ้นมาใหม่อีกเหรอฮะหรือไงฮะ
เป็นวัดขึ้นมาใหม่
เป็นวัดศรีสุข
วัดศรีสุข
อ๋อแสดงว่าตอนนี้มีสามวัดใช่ไหมครับ
มีดูแลอยู่สามวัด
มีสามวัดนะวัดเวหนึ่ง วัดดูนสองแล้วก็วัดศรีสุขอยู่อยู่
วัดศรีสุข
จังหวัดอะไรครับ
อยู่จัง จังหวัดอุบลนะ
อ๋อเป็นวัดในเครืออีกหนึ่งวัด
จากจากวัดเวรุวันเนี่ยมา มาวัดศรีสุขเนี่ยยี่สิบกิโล
อ๋อ